เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ตี ตีเข้ามาเลย เขาห่วงบ้าน
เฮ้ย
อะไร
หน้าบ้าน ผมเห็นใคร ชุด เฮ้ย เดี๋ยวทำไมกูไม่เห็นขาเขาวะ
เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดง
เสียงอะไรกิ๊กเสียงหัวพวงมาลัย
โอ้ยเหี้ยของจริงหมดเลย
ตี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 เสียงอะไร เวรไอ้เหี้ย โอ้โหไปยิงฝังลูกแกเล่าไปยิงหลอน ยิงน้องชายแกเล่ายิงหลอน เสียงเคาะประตูนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยเด้มึงอย่าหอยไอ้เหี้ยแม่งทิ้งกูเลยไอ้เหี้ยลุงไอ้อย่าเพิ่งหยุดก่อน
มันรุ่นเก่าเลย
นี่เลย ไม่ใช่เงามึง
ก็ไม่กล้าเดินแล้วพี่อย่างนี้แม่งเก่งว่ะ
ไอ้เหี้ยตีไหนกู เดี๋ยวมาที่เพจผีเล่นผีสอนพี่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าวิ่งนะตี
ข้าไปอ่ะพี่เจ๋ง
ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี
เนี่ย โอ้ยเฮีย กูขึ้นเลยที่ขน
ตีสติเลยสติเลยเป็นเสียงผู้ชายบอกข้ามไฟก็มึงบอกมาเก็บค่าน้ำค่าไฟ
ข้าไป โอ้ย เฮ้ยพี่แล้วทำไมมันอยู่ใกล้กันขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โหเหรียญ
คือมันติดแบบแทบจะติดกันเลยพี่เจ๋ง
มันล่วงมาคนละครั้ง
ก็ใช่ไงแล้ว
แต่ทีนี้ทำไมเหรียญติดกันอยู่ใกล้กันเลยแล้วไม่พอ
โอ้
เหรียญแม่ ยังเก่าอ่ะ
เก่าไม่พอเหมือนเงินปากผีมากกว่าพี่
เออ เฮ้ย
เฮ้
พี่นี่คือเหรียญที่มันล่วงมาแล้วเขาบอกค่าไฟไอ้เหี้ยเป็นเงินปากผีมาวะ เออเขาจ่ายค่าไฟจริงๆ เหี้ยอะไรแม่งมึงยิงยาว แล้วมึงไม่บอกกูมึงเจอผี
มันใกล้กันโอ้ พี่บอกว่าเหรียญตุ๊กตไม่ใช่เหรอ มันคือใบไม้
อย่าเพิ่งอย่าวิ่งนะ
มันเป็นใบไม้ยังไงพี่เจ๋ง
มันเป็นสองเหรียญที่กูวางคู่
ก็ใช่ไงกับใบไม้
เฮีย พี่ครับมันเป็นสองเหรียญที่ผมวางคู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นใบไม้คู่
โอ้
โอ้ยนรกเลย
คิดถึงเรื่องผีจ้างหนังเลยพี่เจ๋ง ที่ว่าเขาจ้างอ่ะเอาเงินคือตอนรับเงินอ่ะคือเห็นเป็นเงิน
เออ
แต่ตื่นเช้ามาเป็นใบไม้พวกก้อนหิน ไอ้เหี้ยกูคิดถึงหนังเรื่องนั้นเลย
แล้วมันเอ้ยกูว่าใช่กูว่ากูจำได้กูวางคู่ไว้อย่างนี้เป็นสองใบคู่เลย
เป็นใบไม้
ไอ้เหี้ย มาดิ ค่าไฟ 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 มึงบอกเก็บค่าไฟไง
พี่ ใจ
ตีสตินะตี
เอ้าให้เหรียญ
เหรียญไง
นี่คือปัญหาที่เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
พี่มันของ
กำแพงเมื่อกี้มันเป็นเหรียญแล้วก็เป็นใบไม้ตอนนี้กลับเป็นเหรียญคู่ ไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งหนีกูอย่างเดียวไม่ได้
โอ๊ยไม่กูขาสั่นว่ะโอ๊ย
ตีตีตีมึงเห็นไหมนั่นขวดน้ำแดงมึงเหยียบอะไรคือขวดที่ไหว ไอ้ตี
เองผมขออยู่ใกล้พี่เลยนะ
กูดูกันดิ โอ้เหรียญยังอยู่
เฮียไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย
มึงอย่ามามองกับกูไอ้เหี้ยมึงมองข้างหลังมั่ง
จริงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันอย่างนี้ล่ะ
เจ๋ง
อะไร
ตรงบันไดข้างบนมีขาใครเดินอยู่อ่ะ
กูเอง
เฮีย โหไม่
ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นมึงต้องขึ้นต้องขึ้น
กลิ่นสาบอะไรวะ
มันมีตรงนั้น
ขาลอย
เฮ้ยไอ้ตีมึงจะวิ่งอย่างนั้นดิเหี้ยกูก็กลัว โอเคไหมเอาไอ้เหี้ยไปดูแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย มันไส้วะ วิ่งหนีกูจังเลย
ใครตายกูตาย ไม่ยอม
อ้าว ทำไมต้องเป็นกูทำไมต้อง เฮ้ยไม่ได้วะไอ้เหี้ยทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้วะแรงวะเฮ้ย
เอายากกว่าพี่เจ๋งผมบอกเลย
มันไม่ได้เข้ายากหรอก มันเข้าง่ายแล้วก็แต่มึงออกง่ายเกินไป มึงเข้าใจไหม
ใครจะไปโอ้โหพี่มันเรื่องจริงทั้งหมดขนาด
มันเดินเข้าง่ายแต่เวลาออกมึงออกง่ายด้วย
ลุงเจ๊
อดทนดิอดทนดิ
พี่ใช้คำว่าอดทน
ถ้ามึงไม่อดทนกูก็ไม่อดทนเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยตีนู่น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  เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อย่างที่ชาวบ้านเขาเจอเลยเฮ้ย นู่นนู่น เอาเว้ย
พี่ผมกลัวว่ะเสานี้เฮ้ยคุณจริงเหรอ จะลืมขึ้นเลย
ว้าวกูก็ไม่รู้จะไปไหนไอ้นี่นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาไปกูไปท่องไปเลยดวงจิตดวงใจ ไอ้เหี้ยไอ้เรากูเนี่ยทากูเนี่ยทากูเนี่ย กูให้เข้ามาทำเหี้ยอะไรวะห้องนี้
โอ้
ตี เมื่อกี้มี
กลัวเหรอพี่
ตี นี่มึงเห็นไหมพวงมาลัย
เห็นดินี่ไง
เฮ้ยรูปเขาหรืออะไรแต่เมื่อกี้นะกูเห็นเท้าอยู่ตรงประตูเลย
ทำไมยามีสองอันติดอันเข้ากัน
ไอ้เหี้ยมึงจะปิดจมูกทำไมเนี่ย
มันเหม็นไง
ตี
เฮ้ยพี่เสียงเดิน
เมื่อกี้แกยืนอยู่หน้าประตู จริงๆเออ ออกไปดู มีไหม ฮะ
โอ้
กลับเข้ามา แม่ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงรอกูนะมึงรอกูนะ มึงกูบอกให้มึงรอกูก่อนไอ้ตี ตามมึงวิ่ง
เขานั่งได้ไงอ่ะ
เขานั่งเหี้ยอะไรกูไม่รู้หรอก
มันการนั่งขับอ่ะ
กูไม่ได้ตั้งสติพิจารณาขนาดนั้น แค่กูเห็นพิษแปลกกว่านอกจากมึงกับกูแล้วกูก็ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ เออเป็นลูกกลมๆขาวๆ เป็นแสงลูกกลมๆขาวๆดวงเท่ากำปั้นเนี่ยอยู่ในตู้ เฮ้ย
แกบอก
แต่เมื่อกี้เสื้อสีฟ้าไว้เหี้ย เอาแล้วตีส้นตีนไม่เสื้อสีแดงเนี่ยมึงเอาไงเนี่ย เข้าไปดิเดี๋ยวกูจะปิดประตูแล้วกูปิดประตูแล้ว ไม่ให้มึงวิ่งออกเลย
เหี้ย
สีเหลือง
สีเหลือง โอ้ยพี่มันใกล้กูอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย ทีนี้เลยทั้งสีแดงสีเหลืองสีฟ้าเลยเอาไม่มีเสื้อสีแดงแล้วไอ้สัตว์เอ้ย มาเสียงตู้ เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเปิดมาเจอกูสับศอกแน่กูบอกเลยอยู่ในตู้อ่ะ ผีก็ผีแล้วเว้ย วับ เฮ้ย เสื้อสีฟ้า
อีตู้เขยาว ครับ มีไหม
เสื้อสีเหลืองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงอย่าเพิ่งวิ่งนะวิ่งนะ
ครับไม่วิ่งไม่วิ่ง
กูดูก่อน โอ้มันเป็นเสื้อเก็บเก่าด้วยแล้วเป็นสภาพอยู่แบบนี้เลยเก่าๆอยากได้ด้วยนี่อยากได้ยังเกาะ
แกยังเกาะอยู่พี่
นี่ดูง่ายๆเลยดูการเชื่อมของจากใย มันยังเชื่อมติดอยู่กับ ไม้แขวนเสื้อกับเสื้ออยู่เลย เฮ้ย พี่
เป็นเสื้อที่เขาชอบหรือเปล่าหรือที่เขารัก
มันก็เป็นเสื้อผ้าเขาอะ แต่เมื่อกี้สีฟ้ากับสีเหลืองก็อยู่ในราวแล้วก็หยักใยยังเกาะอยู่เลยแล้วดูสภาพนี่ขี้จิ้งจกนี่ยังเกาะอยู่เลย โอ้กูก็ทำได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย ดังนั้นมึงไม่ต้อง กลัวไอ้ตีตาเฮ้ยตี
เจ๊ บอกว่าจะยิงไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้ง คนอย่างกูไม่ทิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของลูกกู
ไอ้ตี ดูในตู้ดิ ดูในตู้ดิ ดูดิ มันสี เปิดฟังทีไหนก็ได้ที่มันเปิดง่ายสุดอะ
โอ้
นี่เสื้อสีเหลืองยังอยู่เลยนี่
เฮียโล่งใจ
แต่มันเป็นเสื้อที่
เนี่ยเสื้อ
เปิดเลยให้เขาดูว่าแม่งสีฟ้าสีเหลืองอยู่ เลย
เอาไปก่อนกระเป๋าพี่กระเป๋า
เอาขึ้นเลย ไอ้เตี้ยล่วง ตีถอยตีไอ้เหี้ยเขาพุ่งมาชนมึงเลยนะ พี่ตอนไอ้ตีวิ่งขึ้นไปมันเป็นร่างแกพุ่งสวนลงมาเลย สายสิญจน์ ขัน น้ำไงก็มาไหว้มีเสียงกันไหม
พี่ กูรู้สึกเย็นๆว่ะ
เหี้ยอะไร
เย็นๆไม่รู้อ่ะมันรู้สึกเยือกเย็นอ่ะ
ไอ้ตีมันหัวมึง
หัวไหนอ่ะทำไมกูรู้สึกเย็นๆอ่ะพี่
นี่นะนี่สายสิญจน์นี่เห็นไหมดินี่เขามัดไว้เลยเฮ้ย
เอาใคร
ติดอะไรวะ
มันติดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่มันคืออะไรอ่ะอย่าดึงอย่าดึง เฮ้ยมัน เอ้ยพี่เหมือนกันตอกไว้เหรอ
ไอ้ตี
พี่เขาตอกไว้อ่ะ เขาตอกไว้
บ้า
เนี่ย
มันมีตะปูตอกไว้เหรอ
โอ้ยเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยขอขยับเพจมาที่เพจผีหิวหวีพี่นะมาที่เพจผีหิวหวีนะครับ นี่ มันไม่ใช่ยันเมตตานะพี่นะไอ้ยันแบบเนี้ย <laughs> มันเป็นเกาะ
ไม่ตาไม่ตาดิ เหมือนจะเกาะเพชรอะเกาะอะไรอะ
เออ มันเป็นเหมือนเกาะ
สลับไว้ เดินมาดิ
ไอ้ตี ซ้ายมือมึงบนหัวมึง
มันมีอะไรมากกว่านี้เพราะว่าห้องนี้หรือเป็นห้องเขาวะ
ไอ้ตี
ช่วยกูด้วยพี่
มันเป็นชุดสีฟ้ากับกระโปรง
มีคำว่า
ข้างหลังมึง เสื้อสีฟ้ากระโปรงกระโปรงสีชมพูไม่พังมันว่าจะใช่เลยถูกใจฉันเลย โดนใจแน่นอน คนนี้เลย ใช่ เธอแน่นอน เสื้อสีนี้เลย
รูปถ่ายมันนานมาก
บอกมึงได้เลยใช่ยายแน่นอน ใช่เลย
ยับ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  เจ๋ง
ใช่ไหมวะ โอ้โหตามมาให้ขอลายเซ็นแน่เลย
ทำไม
สภาพยันยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
เขาจะไปตามเสาทำไม
ไปมันก็อาจจะช่วยได้ที่มันยังสมบูรณ์อยู่ไง
ว่าเสาที่ยังหลุด เสานี้อะไรพี่ จริง
ช่วยไม่ได้หรอก แกก็ถือ ไอ้ตีเป็นเหี้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวสติ ไอ้ตี กูเห็นเขาถือผ้ายันอยู่
นั่นกับผม
อีกผืนนึง ซ้ายขวาซ้ายไม่มีขวาซ้ายขวาไม่มีซ้ายขวาซ้ายหน้าหลังโอ้ยยว่ากูเย็นเยือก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  เฮ้ย โอ้โหถ้ามีตั้งแต่ตอนแรกกูก็ไม่ขึ้น
ถูกกระสองมันไม่มีอ่ะ
ไม่มันเป็นการที่เขาถือแน่ๆเพราะมันเป็นสีขาว
มันมีรอยขาด ยันไม่สมบูรณ์
นั้นแสดงว่า
ยันไม่สมบูรณ์
หลุดมาจากเสาไหนเสาใดเสาหนึ่ง
ถูกมันต้องมาจากเสา
ไอ้ตีแปลรูปมาดิแปลรูปมาดิที่อยู่บนนั้น
เอาลูกหาย
รูปหายรูปหายได้ไงรูปหายหายได้ไง เฮ้ยทำไมยันมันหลุดอย่างนี้วะ
หาย หาย
แต่อย่านะมันต่อตะปูไว้ไอ้เหี้ย ไอ้นี่นี่ ตีตี ตี
ไม่รู้ตอนนี้
ก็กูรู้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตีเย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตีเฮ้ย ตีตีลุกขึ้น เฮ้ยเฮ้ย ตีสติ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 
มันมีอะไรข้างเสาเหรอ
ตี
เห็นนี้ผมนะ พี่เจ๋ง
ไปดิเย้ ไปเร็ว ผมมันก็เร็วจริงเลยไอ้เหี้ย พอกูบอกเร็วเร็วมึงก็เร็วจริงๆมึงก็เร็วเกิน
ไปไม่ได้
ไอ้เจ๊ เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไร อย่าบอกนะเขาผลักมึงอะ ฮะ ผมอุทิศบุญให้นะ ก็เป็นบุญที่สร้างวัดมาครับผม ดวงจิตดวงวิญญาณยาย ตี
อ๋อ เจ็บ
เฮ้ย เสียงเดินลงบันได เดี๋ยว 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 มึงยกดิ ยกแขนขึ้นดิ ค่อยๆ ยก ค่อยๆ ยก ตี เสียงเดินลงบันได ไอ้ตี เป็นเสียงผู้หญิง ฮือ ไหน เฮ้ย ตี มันมีอะไรอยู่ข้างใน
โอ้ย มึงเรียกที่ไม่ได้
ตี เสียงกลอน
เสียงกลอนประตู กลอนหน้าต่าง
เสียงกลอนประตู เสียงกลอนหน้าต่าง
ปิดก่อนพี่เจ๋ง
ตี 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 แกไปไม่ได้จริง
ทำไม
ตี แกไปไม่ได้จริงๆ แกไปไม่ได้จริง
เก่งว่ะเฮียโอ้ย
แกไปไม่ได้จริง
พี่ครับ พี่ผมได้ยินเสียง ตรงไหนวะ เฮีย พี่มันมีใครตรงบันไดอ่ะ กูว่าใช่ว่ะพี่เจ๋ง ชุดแม่งเหมือนคุณยายอ่ะ พี่เป็นการเดินขึ้นบันไดอ่ะ เฮ้ย แต่ถ้าเดินมันก็ต้องเดินตั้งแต่ต้นๆ ดิวะ เชี่ย พี่ก็ดูพื้นดิ พี่ก็ดูไม้ดิ แม่งฝุ่นเตอะ ก็ว่าแม่งไม่มีใครกล้าเข้ามา แล้วดูตรงนี้ดิ เฮ้ย สวัสดีครับ อันนี้คือ ผมว่าน่าจะเป็นรูป หรืออะไรพี่ มันหล่นจากไหน แป๊บนึงนะครับพี่ๆ เพื่อน ผมปรับไฟผมก่อน มันมีคำว่าอยู่กับกูมา เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่เจ๋ง ผมเห็นรูปเขาว่ะ ไป เฮีย กูอยู่คนเดียวเนี่ย เฮียขาสั่น ผมชิดแล้วพี่ มันมีเสียงมาโซนบันไดอะพี่ กูเห็นแค่ตีนกูก็ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย อ่ะพี่ผมไม่ได้ชนประตู เอาชิบหายแล้วทีนี้กู มีเสียงเดิน มีเสียงเดิน มีเสียงวิ่งเอ้ยเป็นการวิ่งเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับยาย มึงไม่ไปผุดไปเกิดเหรอ หรือมึงต้องการอะไร เฮ้ยแม่งโคตรหลอนเลยข้างบน พี่ก็ดูดิ แม่งบรรยากาศอยู่คนเดียวมันไม่เหมือนเดินสองคนเลยนะเว้ย แม่งอึดอัดอะแล้วดูหยากไย่แม่งไม่ปลิวเลยดูดิ ดูความเก่าของแม่งดิ เฮียลมก็ไม่มีด้วย ไอ้สัตว์ เฮีย โหม่านแล้วโหเห็นยันต์แล้วกูก็กลัวเลยทีนี้ ถ้าผมทนไม่ไหวผมก็จะไปแล้วพี่นะแม่งสุดว่ะหลังนี้ แล้วแม่งดูสายสิญจน์ดิ เฮีย ซึ่งตอนที่ผมดึงยันต์ออกอะ มันเหมือน มันแปลกๆอยู่นะพี่เนี่ย มันจะมียันต์อยู่ช่วงเนี้ย ที่ผมดึงออกอะ เห็นไหม แล้วพี่ก็ดูดิ เฮีย แม่งมืด แม่งมืด มันมีเสียงในห้องอีกแล้วเหรอ เฮีย เฮ้ย หน้าต่าง หน้าต่างบานไหน ยาย กูขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอบนบันได ทำไมมีเสียงเดินวะ ไม่ใช่เสียงผมนะเว้ย มันไม่ใช่เสียงผมนะเว้ย มีเสียงคนแก่ไอ มีเสียงคนแก่ไอ สวัสดีครับ ทำไมผมอึดอัดห้องนี้พี่ คือความรู้สึกมัน เชี่ย เอาเจ็บ โอ้